ครับเช้านี้ก็ขออนุญาตเอาตัว powerful auto มาแนะนำ เอ่อ อันนี้มันมาสามตัวนะครับเอ่อปล่อยไปแล้วตัวหนึ่งเหลือสองตัวคือจะจะมาบอกนะนะว่าเรียวบิ เอ่อตัว powerful auto เนี่ยมันมีสองรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่อ่าดูนะครับ เป็นแกนแกนเขาจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแกนแบบนี้นะครับนี่ อย่าหลงประเด็นกันนะ นี่ powerful auto ตัวนี้เห็นแกนไหมครับเป็นแกนธรรมดานะ อ่าแต่ส่วนตัวนี้ เขาจะเป็นแกนนี่แกนเขาจะเป็นแกนใหญ่นะครับคนละแกนกันนะครับอย่าอย่าอย่าเอามาเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบราคากันแล้วมาหลงประเด็นกันนะครับอ่าผมจะดึงถอดแกนให้ดูอะไรมันอ่าเนี่ยแกนเขาจะเป็นแกนใหญ่สองชั้นนี่แกนเปรียบเทียบแกนดูเห็นไหม เป็นเรียวบิ powerful auto เหมือนกันแต่แกนไม่เหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งหลงประเด็นกันนะ อ่านี่ดูให้เข้าใจตัวนี้ ตัวแกนใหญ่สองชั้นผมมีมาสองตัวไปแล้วตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งก็เลยอ่า ว่างๆก็เลยเอามา อ่า เดี๋ยวผม มันจะมันจะติดเกลียวเดี๋ยวผมใส่แป๊บหนึ่ง อ่าครับมาต่อครับอ่าอันนี้พอใส่แล้วเกลียวก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ตัวนี้จะมีริ้วรอยตรงสปูล ตรงนี้เป็นรอยคราบดำๆแต่ไม่ได้กัดเข้าไปลึกนะครับเป็นคราบดำๆนิดนึงอ่า นี่ครับสปูลก็จะเป็นประมาณนี้ ปิดฝาให้ก่อน อ่า ปิดให้ดีนะอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ อ่าเดี๋ยวผม ปิด ไม่อยากให้มันปีนเกลียวเท่าไหร่ อ่า อ่า ต้องเล็งให้ดีๆนะครับตัวนี้มันจะมีล็อกขยักขยักของของของฝามันด้วยนะครับ เเสียงหวานเจี๊ยบเลยเห็นไหมครับ เราบิดไปล็อกมันก็จะมีหยักไว้ล็อกกันฝาหมุนกลับคลายกลับเนี่ยเสียงหวานเจี๊ยบเลย ผมปิดเบรก เบรกหนักเลยนะครับเนี่ย เป็นรอกตัวเล็กพริกขี้หนูแต่เบรก หนักๆเล่นกับปลาใหญ่ผิดคิวได้สบายๆนะครับอย่างนี้ <laughs> ใส่สายแบบเหนียวๆหน่อยเนี่ยนี่นะโอ้โหบิดถึงกับตายก็ได้ <laughs> ถึงกับหยุดสปูลอยู่ได้เลยนะครับ ตัวเล็กแข็งแรงครับ ก็เลยเอามาให้นะนะ ลองพิจารณาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผม ราคาก็อาจจะโดดไปนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นแกนใหญ่สองชั้น มันไม่ใช่แกนชั้นเดียว นี่อย่าเพิ่งเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับมันอันนี้ตัวแกนชั้นเดียวราคามันก็จะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เนี่ย นี่ครับ หมุนแบบลื่นๆเลย ไม่มีเสียงลูกปืนด้วย กันกลับมีเสียงกันกลับนะครับ เป็นตัวเล็ก แต่ เล็กเป็นเป็นเล็กพริกขี้หนูครับ ก็เลยเอามาฝากนะนะกันอีกหนึ่งตัว สภาพก็สวยๆมีริ้วรอยบ้างนิดนึง มีริ้วรอยวาง วางที่พื้น ครับ ตัวนี้ผลิตเจแปนนะครับเจแปน นี่ครับสภาพ ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่อะไรยังสวยๆอยู่ครับ สนใจก็ทัก กันเข้ามาเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ครับเรียวบิ หน้าลอกแข็งแรง ทุก ไม่มีติดไม่มีขัดนะครับเนี่ย roller หมุนทำงานนะครับ roller ใสๆยังทำงานอยู่นะครับ roller Knob หมุน แขน พับได้ปกติ ใช้งานได้ทุกระบบครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็สนใจก็ทักเข้ามาครับ